สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูข่าวดี ในเดือนมีนาคม มีนาพาข่าวดีข่าวดี มีนาคม นะมีนาคมจะมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวมาดูดวงชะตาของคุณกันเลยดีกว่านะคะ มีไพ่ให้เลือก3กองค่ะ กองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3อันนี้ละกัน นะโอเคโอเคกองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3นะคะ หายใจเข้าลึกๆรู้สึกสดชื่นหลับตานะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สัก3ลมหายใจหรือจนกว่าเราจะรู้สึกโอเคนะ หายใจเข้าลึกๆเคลื่อนมาอยู่ที่หว่างคิ้วเปิดดวงตาที่3นะคะหายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3มา ขอให้ไพ่ช่วยบอกทีว่าข่าวดีเซอร์ไพรส์มีนาคม 2567 ของคุณจะเป็นอะไรอย่างไรเนาะ สัก3ลมหายใจหรือจนกว่าจะรู้สึกเป็นสมาธิและมีความมั่นคงมั่นใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะเลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดหากคุณสับสนฟังคำนายมากกว่า1กองไปเลยหากคุณเด็ดเดี่ยวเลือกกองเดียวได้เลยนะคะ ใครยังเลือกไม่ได้กดพอส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยเริ่มต้นจากกองที่1 2 และ 3 ไล่ไปตามลำดับแบบนี้นะคะเริ่มต้นจากกองที่1กันก่อนนะคะข่าวดีและเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคมจะเป็นอะไรอย่างไรเนาะ อ่ะ สับสดๆกันมาดูพลังงาน 3-5 ใบเนาะข่าวดีและเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นเรื่องอะไรอย่างไร ใบที่1มาค่ะ ว้าว ใบแรกก็รวยเลยใบที่2มาค่ะ โอ้โห Happy Life Happy Life นะและใบที่3มาค่ะ โอ้โหใบที่4โอ้โหปังปุริเย่และใบที่5ค่ะโอ้โห โอ้โห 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 ยินดีด้วยเลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยมีนาพาความสุขความร่ำรวยเข้าสู่ชีวิต ข่าวดีและเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคม 2567 นะต้องบอกเลยเป็นเรื่องของความสุขความสำเร็จความยิ่งใหญ่และความร่ำรวย เดือนนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสว่าจะเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าและมีโอกาสว่าจะร่ำรวย เป็นเดือนแห่งความสุขเป็นดวงที่จะมีชีวิตเป็นดั่งราชาเป็นดั่งราชินีมีโอกาสว่าชีวิตจะแฮปปี้มีความสุขมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้ามีโอกาสจะมีคนนับหน้าถือตา มีโอกาสว่าจะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาร่ำรวย การงานโดดเด่นนะงานรุ่งงานรุ่งโรจน์งานรุ่งเรืองธุรกิจรุ่งโรจน์รุ่งเรืองร่ำรวยนะจะเป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขกายสบายใจนะเงินหาง่ายมากงานประสบความสำเร็จได้ง่ายมากทำอะไรราบรื่นรุ่งโรจน์โรจน์ร่วงโรจน์รุ่งรุ่งเรืองนะรุ่งเรืองนะรุ่งโรจน์นะ มีอะไรที่ทำอะไรก็ดูจะหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดเลยนะในเรื่องของการงานรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะรุ่งเรืองเลื่อนขั้นนะเลื่อนตำแหน่งนะหรือ ธุรกิจก้าวหน้า นะได้ มีโอกาสเขาเรียกว่าพูดจาชักจูงโน้มน้าวใจใครก็ได้นะมีโอกาสรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เหลือเกินนะแล้วก็ในเรื่องของการเงินก็หลั่งไหลไหลมาเทมาร่ำรวยอู้ฟู่อู้ฟ้าเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาแบบมหาศาล นะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายเงินหาง่ายมาก ในเรื่องของความรักต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาดีงานดีธุรกิจโดดเด่น ความร่ำรวยก็อู้ฟู่อู้ฟ้าในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตดีรอบด้านแบบนี้ช้อยทางเลือกเข้ามามากมายค่ะมันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใครอย่างไรถ้าโสดอยู่เนาะถ้าสถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่าเขา เรียกว่าคุณเป็นต่อเขาอยู่แล้วนะคุณมีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วนะคะแล้วถ้าเกิดว่า เป็นคบกันอยู่แล้วนะถ้างอนๆกันเดี๋ยวก็กลับมาดีกันเนาะความสัมพันธ์ดีต้องบอกว่าเป็นเดือนมีนาพาความสุขความเจริญความสำเร็จความรุ่งเรืองความร่ำรวยเข้าสู่ชีวิตค่ะ เป็นดวงที่คุณจะดวงดีโชคดีมีโชคลาภมีความสำเร็จนะมีสิ่งดีๆเข้ามาเป็นช่วงเวลานาทีที่ดวงชะตาจะมีแต่ความสุขความสมหวังความสำเร็จความโชคดีมีชัย ใครแล้วเข้านายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ โอ้ดวงดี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 จริงๆนะอ่ะต่อมากองที่2กันบ้างมาดูกันค่ะว่ามีนาจะพาข่าวดีเซอร์ไพรส์อะไรมาให้กับคุณนะ 3-5 ใบใบที่1มาค่ะโอ้โห อำนาจบารมีก็มาเลยนะใบที่2มาค่ะว้าวโชคลาภก็มาค่ะ ใบที่3ขอดูพลังงานหน่อยสิโอ้โห choice ทางเลือกมีเอาใบที่4ขอดูอีกทีเลยโอ้โห พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรจัดหายไปหมดแล้วโอ้โห อะไรที่ไม่ดีออกจากชีวิตโอ้โหโอ้โหโอ้โหต้องบอกเลย นะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะขอแสดงความยินดีด้วยเลยมีนานี้มีโชคลาภ มีนานี้มีโอกาสมีโชคมีลาภชีวิตเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีนานี้มีโอกาสว่าคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอะไรที่ไม่ดีจบไปนะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรอะไรที่เป็นความทุกข์อะไรที่ไม่ดีอะไรที่ทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกไม่สบายใจจะคลายหายไปมลายหายไปมีนาจะนำพาโชคลาภความสุขความสำเร็จเข้าสู่ชีวิตคุณค่ะ การงานนะต้องบอกเลยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ขั้นสุดนะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะได้โชคดีๆผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณงามความดีเห็นความสามารถให้เพิ่มเงินเดือนให้โอกาสดีๆนะหรือว่าให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบพิเศษ special แบบ fast track หรือถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจต้องบอกเลยลูกค้าลูกหานะจะมีโชคดีๆเข้ามาโอกาสดีๆเข้ามาทำให้ธุรกิจเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยมีโอกาสว่าการงานดีส่งผลให้การเงินดีตามไปด้วยหรือมีโอกาสดีๆทางการงานเข้ามาทำให้มีการเงินเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองมากมายมหาศาลมีอำนาจวาสนาบารมีมีความร่ำมีความรวย มีโอกาสในเรื่องของโชคลาภด้วยโชคดีมีโชคลาภผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้โอกาสทางโชคลาภหรือเสี่ยงโชคอะไรต่างๆก็มีโอกาสด้วยเหมือนกันนะมันเหมือนกับดวงชะตาของคุณปลดล็อก เป็นดวงชะตาปลดล็อกมีนาจะนำพาความสุขความเจริญความร่ำรวยโชคลาภโชคดีนะ มีชัยมาให้กับคุณนะในเรื่องของความรักก็จะมีช้อยมีทางเลือกอะไรที่ไม่ดีต้องบอกเลยจบไปนะจบไปเลยมีนาจะนำพาความโชคดีโชคลาภมหาลาภมหาเสน่ห์มหาโชคเข้าสู่ชีวิตคุณ ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์แล้วคำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอาล่ะ กองสุดท้ายกันแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่า มีนานะ มีนานี้นะ จะมีข่าวดีนะ มีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง ขอดูพลังงาน 3-5 ใบ ใบที่ 1 มาค่ะ โอเค Rebirth นะเหมือนได้เกิดใหม่ใบที่ 2 โอ้โห Star and Sun and Stars นะคะ แล้วใบที่ 3 มาค่ะ Meditation for Clarity นะคะ ใบที่ 4 ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โอ้ Give Love และใบที่ 5 ค่ะ ขอดูพลังงานหน่อย โอ้โห Hibernation and Regeneration โอเค โอ้โห โอ้โห ต้องบอกเลย Congratulations นะคะ มีนาพารักดีๆ มาให้คุณค่ะ ดูจากดวงชะตานี้ ใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้ว แต่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ ต้องบอกเลยมีนานี้นำพารักดีๆ มาให้แน่นอนจ้า มีนามีโอกาสว่าความรักจะสุขสมหวัง ออร่าราศีเสน่ห์ของคุณจะมาเต็มทำให้คุณมีโอกาสสมหวังสำเร็จดังใจปรารถนา ความรักจะดี ความรักจะสมหวัง ความรักจะเป็นไปดังใจ ความรักจะสมดังใจปรารถนา ถ้าโสดอยู่ได้เจอคนรักดีๆ มีคนมาจีบ ถ้าสถานะไม่ชัดเจน มีโอกาสว่าจะชัดเจนกันละคราวนี้นะ ถ้างอนๆกันอยู่กลับมาดีกันได้ดังเดิมแน่นอนนะ ส่วนความรักดีอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะ มีโอกาสมีงานแต่งมีงานมงคลหรือมีการสู่ขอกันเป็นไปได้เช่นเดียวกันในมีนาคมนี้ หรืออาจจะมีงานมงคลมีงานแต่งงานงานมั่นหมายอะไรแบบปุบปับฉับพลันเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ต้องบอกเลยมีนามีรัก มีนานี้มีรักดีแน่นอนนะ จะมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัวด้วยอีกต่างหากนะ มีโอกาสว่า จะมีคนรักอยู่รายล้อมรอบตัว ที่จะสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือผลักดันให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้า จะมีรักดีๆอยู่รายล้อมรอบตัวนะ ทั้งในแง่ของความสัมพันธ์นะที่เป็นความรักเลยนะ ความรักฉันชู้สาวรวมไปถึงความรักแบบกัลยาณมิตรที่รักและ หวังดีต่อกันและกันนะส่งเสริมสนับสนุนผลักดันทำให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้าอาจจะมี แฟนคลับมี คนติดตามมีเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีที่รักเราส่งเสริมเรานะทำให้ชีวิตของเราเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีความโดดเด่นมีความเด่นดังนะมีโอกาสว่าจะได้แจ้งเกิดมีโอกาสว่าชีวิตจะนะโดดเด่นเด่นดังมีออร่ามีราศีโดด เด่นดังเช่นสตาร์หรือดารา ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานดีๆ ยืนยันว่ามีนานี้มีรักดีๆเข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ แล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย